เราเล่นน่ะ
ไม่เหล็กเลย
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมในรายการมาสเตอร์ทีวี
ไหนแกบอกว่าไม่เปิดไง บ้านตามน้องมาน้องเจอ
อัดคลิปตั้งแต่เมื่อกี้เราไอ้เด็ก
บ้านน้องเจอกล่อง
ให้เบอร์ขอบ้างดีของหายตอนนั้นตาย มีแอปเปิลทอชนี้ต้องเอาไว้ใช้
เอาดาบไปอะไรไว้ป้องกันตัวก่อนนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าเราไม่มีอาวุธเทพแล้วก็
อะดับค้าไปทีดิ
เอา
เดี๋ยวของในกล่องมีไหมโอเคไม้มีแอปเปิลทองบางจำได้บางเคยเอาไว้
มาเดี๋ยวน้องฟัง
เบอร์เอาไว้ 5 ลูกพอกับ
เดี๋ยวน้องเสพ
ดาวดาบเหล็กมาให้ทีดีแล้วก็ที่ขุด มันดาไปแหละแล้วก็ขวานด้วยนะ เอาแค่นี้พอ เก็บแอปเปิลก่อน
ตกใจหมด
เพื่อป๋ารอด
เอาบัง
เอาเก็บไว้ในกล่องเลย ชึบ ชึบ ชึบ
อะไรอ่ะ
ขาตั้งขาตั้ง
ทำไมแบบนั้นแบบ ร้อนเลย บ้านห้องขอทั้งหมดใส่ในกล่องเรียบร้อยแล้ว ชุดกรอบป่ะ ชุดกรอบเปล่า
นั่นเองสลับของ
โอ้ขวดนี่ก็บานจ้อย
ชุดเกาะด้วยเอาชุดเกาะเหล็กเลยนะไม่แอปเปิลทองไม่ต้องเสียนะมีแล้ว
ตอนนั้น
เดี๋ยวคุณทาตัวนี้เป็น
เฮ้ยบ้านต้องใส่ของ พวก
เฮ้ยตอนที่บังบินมาบัง
บางต้องใส่ชุดเกราะให้แหละ
เดี๋ยวดับบังขอไอ้นั้นก่อนนะ
บางมาใส่ชุดเกราะ
เดี๋ยวไปใส่แป๊บนึงขอ
บ้านบางปากแบบบินเฉยๆเหรอ
มันหนีฟิวฟิตเมื่อกี้
อย่าไปเอาเลย
พักผ่อนให้หายเหนื่อยแต่เขายังไม่
กาก เฮ้ยเจออีกแล้ว
บังก่อน
เนี่ยตอนที่มันหนีฟิวฟิตมา โอเค
ก็บอกว่าบางว่า
ชึบอันนี้ยังพอได้อยู่
บาง กลับบ้าน
เดี๋ยวกลับแป๊บนึง ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟหมู่บ้านกันนะครับนี่เซิร์ฟน้องผมเอง
เดี๋ยวว่า
ดีนะกินแอปเปิลทองก่อนเนี่ย
เค้กวันนี้
แล้วตกปลาในโพลอาบน้ำ อ้าว
ติดคุก
ไม่จ่าย
ลองดูปลาให้นะ
ของเรามาที่อยู่ละน้อง
เอาแล้วชุดก่ออยู่ไหนอะ
เออ ไอ้คนโต
ชื่ออะไร
ก็อยู่ในกล่อง
ไอ้กี้เนี่ย
จะมืดอีกแล้วทำไมถึงมันมืดเร็วอย่างนี้กันเนี่ย
กี้เยอะ อย่าง มันจะมาเล่นกับเราก่อนนะ
โอ้ย
อ๋อมัน
เช้าเฉยเลย
เข้าพึ่งเหรอ
ก็เอา
เออ
เช้าเฉยเลยครับท่านผู้ชม
กันอยู่ว่าเข้าใครถึงก็
มันมีน้องบ้าวอยู่คนกัน
โอ้ยติด
น้องบ่าวมาอยู่นี่
เก็บมันฝรั่งทอดโตโต้ก่อน
บางจำไว้นะบ้านลง
บ้านเรามีแมงมุม5 ตัว ใช่ป่ะ
ตัวเพื่อนเขา
บนไทตั้งเทียเอารั้วกั้นข้างๆด้วย เดี๋ยวบังหล่นเมนูนี่ นี่คือที่ตีดาบของเรานะครับ
อะไร
อ๋อนี่ที่ตีดาบเดี๋ยวตีดาบใครจะมาตีดาบตีได้เลย ตีดาบแป๊บ
มาก
ด้านนี้มันกำลังตีดาบอยู่ มาดูด
ด้วยแหละ เดี๋ยวเอารั้วมา
เนี่ยที่ตีดาบอยู่หน้าบ้านเรานี่ มันกำลังตีดาบอยู่ไม่เห็นเหรอหันไปดู
เห็นลูก
เอ้ยสวยแล้วไงขุดจะได้ ขุดเพลิน เย้ได้ดาบอันใหม่แล้ววู้ฮู้ โอ๊ย
เราจะปิดทางตรงนี้เอาไว้นะ
เดี๋ยวขอปิดดินก่อน
ไป20 อัน
อะไร เอ๊ะที่ขุดดินอยู่ไหนนะ พวกหินพวกหินพวกเหล็กพวกเหล็ก
ไปเจอไอ้เนี่ยของพึ่งพอดีวันนั้น ดูนี่
นี่5 อันเลย5 อันเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยว monster มันกระโดดมันฉลาด
บ้าเลยไง
monster มันฉลาดนั่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวบังค่อยอันนั้นมันมีทางลับอยู่ เนี่ยนะวิธีเข้าบ้าน เดี๋ยวเสร็จประตูมาก่อน
นี่ได้ปะ
ฮะ
ได้ปะเนี่ย
แหลกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้แหละได้
โอเค
ไม่มีฟันกั้นก็กินลำบาก
กั้นเอาไว้เลยนะ
เดี๋ยวขอเสร็จประตูอย่าพังอย่าอุดนะ
อุดใครอะ
อย่าอุดทางที่ขุดไว้
น้องมันเพื่อไอ้ใส่รอยแต่เด็ก
หาย
หมอเนี่ย
เออเดี๋ยวขาตัวใหญ่คืนเดี๋ยวขาตัวใหญ่คืน
อีกอันหนึ่งครับท่านผู้ชม
กินยาคุมสักปี
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
กินไม่ใช่กินยาคุมกินยาควบคุมอะ
โอเคหายแหลกละ
โอเคเดี๋ยว
เลยอ๋อ
ให้กิน
ว่าอย่ากัด
ประตูอยู่ฝั่งนู้น
รู้ไปกินนะดิ
ได้ได้
ไม่เอาเอาฝั่งนี้ด้วย
เอาได้
ต้องคุม
เอาฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวเผื่อบางออกมาตีดาบ
ครบปีแล้วหาย
ฝั่งนี้มีฝั่งตีดาบด้วยเหรอ
ขาดแล้วไม่ต้องกินแล้วยา
อือฮะ
ไม่ดีนะเดี๋ยวอ้วน
นี่ไงเป็นประตูก็
เอาเป็นประตูดำแล้วกัน
ใคร
มึงไม่เจอเออก็มันผอมไงมึงมาเห็นเนี่ย
ประตูขาวแล้วไม่มีแล้ว
ใคร
อู้หู
พ่อไม่นี่แล้ว
เออ
น้องอ่ะ
monster คราวนี้มันก็เข้ามาไม่ได้แล้ว
อย่า น้ำหนักเลย
เออ
กันดิกันดิด นั่นแหละ
ก็มันไปรับไม่ใช่เหรอไปได้ยังไง
ได้แล้วเฮ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงที่บางทุบบล็อกดินอยู่นี่
มันพ่อปกติก็มันเหลวเลย
นี่ใครมาลื้อเนี่ยนี่ใครลื้อ
มีใคร
น้องน้ำ
อะไร
ใครลื้อ
นี่นะมีประตูอยู่แล้วเราจะตั้งทำไม
บอกป๋ามันว่ากินข้าวเสร็จก็อย่าเพิ่งกลับนะ
นี่นี่นี่ นี่มีประตูตรงนี้อยู่นี่
มันเล่นเกมก่อน
แล้วก็ให้เราเข้ามาแบบนี้
มีด้วย
ดูอันนี้เห็นป่ะบางออกมาได้แล้ว จึ๊บ
ทางนี้อุ่นเลยนะ
อุดเลย อุดเลย
ได้
เจ้าคนโหดคนทำกิน
อีกฝั่งหนึ่งไงได้ยัง
ได้แล้ว
โคตรเด้
เฮ้ยเดี๋ยว
ประตูตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวไปเขียนโอเคดับประตูตรงนี้ได้
เย้
monster มันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก
ต้องไปนี่จองคิวขายของก่อน
นะ
ต้องไปจองคิว
เฮ้ยนี่มันบ่ออาบน้ำของพวกเรานะ
ในร้าน
วางนี้
ด้านนี่มันบ่ออาบน้ำของเรานะ
ต้องคิวไปก่อนแล้วง่ายก่อน
ลืม นี่บ่ออาบน้ำของพวกเราลืมแล้วเหรอ
นั้นเหรอ แล้วเขาซื้อของคนหนึ่งอ่ะ
โอเคพอ
ไม่เราได้ง่ายก่อน
ตัวมา
เอาไปกั้นตรงอื่น
คนก็จังเลยแต่เราได้
บ่ออาบน้ำเรากั้นไม่ได้
แต่คิวกับพนัน
เออใครมาได้ก็
ได้
ชึบชึบชึบเร็วมากั้นเร็วนี่มันกั้นได้แค่นิดเดียวอยู่
ทีหลัง
โอ้แล้วก็ได้
โอ้ยผมไม่พอ
เนี่ยบางทางขึ้นบันไดฝั่งนั้นเห็นไหม
เอาคนไปก่อนเราก็คบกันได้อะ เขาทำให้คนขยันอย่างนั้นนะ
ตรงนี้แหละที่บังทำไว้ให้อ่ะเดี๋ยวไปเอาท่อนมาปักดีกว่าเดี๋ยวพวก monster เกิด
มาจะว่อง
เห็นไหมต้องการบันไดเปล่าวะ
เป็นปีแล้วเนี่ย ตก
การ
ไม่ต้องการ
ไก่
บันไดแบบ
ไหมไม่ต้องการไหมไม่เป็นไรหรอก นี่ขอสามอันก็
บันไดมันปีนง่ายกว่า
ได้แล้วเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้
นี่ปักไว้
เอาบันไดดีกว่าโอ๊ย
อะไร
บันไดปีนง่ายอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เรียกน้องจะให้ค้าอะไรวะ
โอเคมืดแล้วไหนลองทดสอบดีดับ
เฮ้ยมันกินข้าวมันอ่ะ
ทดสอบอะไรอะบัง
มันมีอะไรความ
จับใครสิจับใครสิ
ไก่ทีเล็กอยู่ไหน
กินข้าวกันอย่างนี้
กินแล้ว
ป้ากินข้าวอยู่ลูก
แล้ว
ตีประตูด้วยดาบไม่ได้
กินเสร็จเดี๋ยวมันบอกป๋ามันว่าอย่าเพิ่งกลับวะให้มันเล่นเกมก่
ตัดผมเหรอไปตัดให้นี่
พอตัดคนจับเป็นคนน่ะเนี่ย บอกว่า อยู่ง้อย
โอเคบ้านนอกกล่องตั้งไว้ทุกที่เลย
หัวกลมด้วย
ปักทด
การบ้านทำมั่งไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่เชื่อไม่มี
เขาไม่ให้
เดี๋ยวไปจากกอง
โรงเรียนสารพีอ่ะ
ขวานไดมอนด์อะไรน้อง
ไม่ให้จริงเหรอ
เออไม่ให้จริง
กำลังเก็บขวานไดมอนด์อยู่เลย
แล้วบังบอกว่าบังจะเอาทอส21จ้ะ27อันน่าจะพอนะครับ
บางเราออกไปข้างนอกสักแป๊บหนึ่งอะ
ตีนไหน
ไม่อยาก
ตีนมันเหมือนขามันกึด
อย่ามาหลอก
คนนั้นแบนมาเลย
กัดทีดีไหม
ไม่
ฮะ เล่นก่อนวันเล่นออกมาจะเล่น
โอ้ยวางวางวาง
ฮะ
โอ้ยใครเนี่ย
เอาไม่ดูไม่ออกก็ใคร
บางลองไปดูในกล่องดู
รู้แล้วนะ
เขาเต็มเลย
ฮะมันก็มีทศ
เขาเต็มเลยในกล่องบ้าน
เดี๋ยวนี้ทำไมไม่เล่นเลย
เขาเยอะมาก
แต่ทอดบนหลังคาบ้านก่อนแป๊บนึง
มันถูก
แล้วพวกเราจะ save ยังไงอะ
เห็นเควเนี่ย
save นอนไปก่อน
ก็วิธี ไม่ต้องนอนก็ได้เพราะว่าบางนอนไล่นั้นแถบข้างล่างมันชอบหาย เวลาเข้าเซิร์ฟเพื่อนนะครับแถบ
ปรับให้เช้าเลยแล้วกันนะ
ไม่มี
ข้างล่างมันชอบหายนะครับ
ปรับให้เช้าเลยนะ
เด็กม.1 ม.2 อะ
เออป่าให้เช้าแล้วก็ได้
แล้ว
แม่ดี
ชิบ ชิบ
ปักโทษในบ้านทำไมเนี่ย
เอาปากไม่ได้หรือไง
เอิญก่อนสองคนพี่น้อง
ปากเพื่อความสว่าง
ไอพี่ผู้ชายน้องผู้หญิงคนนึงจะทหารอยู่
ไปเก็บข้าวก่อนดีกว่า
นี่ไงทำ
ป้าไม่ได้เก็บกล่องสองอันนะ
อือฮะ
ตรงนี้ไปก่อน
ก็ว่าแล้ว ไหนดูดิเฮ้ยอะไรกันเนี่ยกองทัพกันเลยเหรอ
ตัวบ่าวต้นมันยังไม่เหลือดี
แล้วมันเปิดได้กล่องสองอันอะ
ไอ้บ่าวตัว
เก็บทอดก่อน
ดีมาก
นี่ครับเก็บพั่วด้วย
ไปบ้าง ทอดตรงนี้ออกเราจะตั้งกล่อง
อ้าวนั่นเอามาให้บางทอดอันนึงอะ ทอดอันเมื่อกี้อะไรเอามาให้บาง
เครื่องซักผ้าดังได้ยินมันเรียก
แปะข้างบนทอดแปะข้างบนกล่องเลย
สักสามเที่ยวดังกูก็สาม
เอาทอดแปะบนกล่องเลย
ไป
ไอ้บ่าว
อี
ไหนดูดิ
กอันนึงอีกอันนึง กันยาละ
ไอ้ไม้ว่าไอ้หมัดว่าอะไรนะมันนี่อะไรนะ
เรียบร้อยขอโทษหน่อย
เรื่องในห้องที่
โทษเยอะๆ
ทอดมีเยอะ
มึงเป็นคนดี
เอาเก็บเอาของเก็บข้างบนบ้างอะ
เช้า
ของข้างล่างก็เยอะแล้ว
ขอโทษ50ก่อนนะเราจะเอาไปปักหน้าบ้าน
ไม่เป็นไรมีเยอะ
ยับ
เดี๋ยวมาเก็บของในกล่องใหญ่
คนไปถามมันนะ
ในกล่องอันที่ว่างให้นะไม่ต้องย้ายของอะนะ
ว่ามันมาด่าเรื่องอะไรวะ
โอเค
มัน
ตั้งเรียบร้อย
จะด่าตรงคอ
เดี๋ยววางย้ายของเข้าไปในกล่องใหญ่ให้
ที่เอาไปมัน
ปิดหน่อยท่านผู้ชม
ย้ายเสร็จแล้ว
ซื้อผ้าในตู้
โอเค เขาปิดประตูแล้ว
ไม่ยอม
ตั้ง
ฝนตกนี้ hardcore สุดๆเลยนะครับท่านผู้ชม
รื้อบ้านแล้วตู้เราก็เก็บไว้
แล้วก็ได้แบบโอ้ย
อะไร
แหลก
ปากไปโอ้ยเฮ้ยนี่บางนี่มัน
นี่
ทะลุประตูไปเลยเหรอ
นี่มันฝนตกดีเข้ามาปิกนิกในนี้ก่อนดีกว่าลาลาลา
แล้วจะออกไปฟาร์มไม้อะ
ฟาร์มไม้เหรอไปกันไปกันบางไปตัดไม้กัน แล้วกัน
เรียกสั้นๆว่าฟาร์มไม้ก็ได้
ใช่ฟาร์มไม้เดี๋ยวบางเก็บเกี่ยวข้าวก่อนนะเอาข้าวมีแค่เนี้ย
ก็เอาที่เกี่ยวตา
โอ้ย แหลกอยู่เนี่ย
แหลกทำไม
ไม่ได้ถูหลายวันแล้วบ้านเรา
ท่านผู้ชมครับแหลกโคตรๆเลย
แต่ถูกคนนี้
แบบนี้
แล้วก็มาปั้นเนี่ยนะมันปิดให้เองอะ
แน่ๆ
นี่
ไหนว่าของขายตั้ง 1,400
รู้สึกค้างนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่กี่บาทแล้ว
นั่นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ